เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม rox และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม โอเคสวัสดีครับ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหากันแบบเยอะมากนะครับ ก็คือการอัพอาวุธเงานะครับ ซึ่งการอัพอาวุธเงาเนี่ย เอาแค่อย่างผมเนี่ยนะครับ เงาสี่นะครับ ไปเงาห้านะครับ อัตราการสำเร็จของมันเนี่ยคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ บางคนเนี่ยต้องอัพอาวุธเงาที่มันเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งใช่ปะ บางคนเนี่ยมีสามคลิกนะครับ พอสองไปสามเนี่ยมีแบบสี่คลิกห้าคลิกก็มีนะครับ คือไอตอนเลเวลแรกๆเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอมาขึ้นจนถึงแบบสักสี่ไปห้านะครับ คือมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ คือบางคนนะครับคลิกอาวุธเงาสี่ไปห้านะครับ หกถึงเจ็ดทีนะครับ ยังไม่ติดนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนะครับ หลังจากเนี้ยนะครับที่ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปนะครับ ว่ามันจะมีอาวุธเงานะครับ ซึ่งเขาจะการันตีนะครับ เป็นข่าวหลุดออกมาว่าเขาจะการันตีนะครับว่าการอัพอาวุธเงาครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าครั้งเนี้ยมันไม่ติดนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าอาจจะมีจำนวนครั้งที่แบบว่ากดไปแล้วไม่ติดเนี่ย มันจะการันตีให้ติดไปเลยนะครับ ก็คือทำการันตีไปเลย แต่มันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยต้องน่าจะต้องช่วยกันถามนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ คืออยากจะให้ช่วยกันแชร์ออกไปเลยนะครับ ให้เอาการการันตีอาวุธเงาเนี่ยเข้ามาให้มันติดได้สักทีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะเรท หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่กด หก ครั้งเนี่ยกดไม่ติดอะคือมันทุเรศมากเกินไปนะครับ มันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันเป็นแบบต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ากด หก ครั้ง ห้า ครั้งคือ ยี่สิบ เปอร์ใช่ป่ะ ต่อหนึ่ง หนึ่งครั้งอะแล้วถ้าเกิดว่ามัน หก ครั้งไม่ติด เจ็ด ครั้งไม่ติดเนี่ย คือมันต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มันไม่ใช่เรท หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมากดให้ดูเลย เพราะว่าเนี่ยผมตอนนี้คือผมทำอาวุธเงาอยู่นะครับ แล้วก็กดไปแล้วก็ไม่ติดมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยก็ต้องมากดอีกนะครับ แล้วนะครับ เอ่อ วิธีที่ทำอาวุธเงานะครับ แล้วก็แบบว่าเรียกว่าให้มันคุ้มที่สุด อ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมา มาทำที่เตาหลอมใช่ไหม แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยนะครับ คุณไม่ได้มีอาวุธอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มีอาวุธขาวนะครับ หรือว่าอาวุธฟ้าที่สุ่มจากตู้มาอยู่แล้วเนี่ย มาทำอาวุธเงานะครับ หรือว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ขุดแร่หาเงินนะครับ ใช้สตามิน่าในการขุดแร่หาเพชรแดงเนี่ย เรียกว่าถ้าเกิดว่าเอามาทำตรงนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะคุ้มเนี่ยก็คือผมเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมจะซื้อเนี่ยสมมุติว่าผมจะซื้ออาวุธเงาใช่ไหมผมก็จะมานั่งคิดว่าเนี่ยนะครับเลเวลสองนะครับอาวุธเงาสองขีดเนี่ยสามชิ้นนะครับ มาเทียบ สาม ชิ้นนะครับ สาม ชิ้นของเลเวลสองใช่ไหมคือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับ กับเนี่ยอาวุธเงาใช่ไหมเลเวลสามมันอันนึง สองพันแปดร้อยยี่สิบ งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าผมซื้อเลเวลสองนะครับมาเก้าชิ้นเนี่ยมันก็จะต้องคุ้มกว่าการซื้อเลเวลสาม สามชิ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งก็อ่ะถ้าเกิดว่าคิดง่ายๆเลเวลสาม สามชิ้นมัน สองแปดสองศูนย์ ใช่ไหมคูณสามนะครับ มันจะเท่ากับ แปดสี่หกศูนย์ นะครับ แล้วก็เอา แปดสองสี่ นะครับ แปดสองสี่ นะครับ คูณเก้านะครับนี่เห็นไหมมันจะถูกกว่านะครับ เมื่อกี้คือมัน แปดพัน ใช่ไหมนี่คือ เจ็ดพัน นะครับ คือถ้าเกิดว่าดูว่าเทียบกันแบบเป็นหลัก สาม อัน หก อันอะไรเงี้ยมันยังไม่ มันยังไม่ไม่ใช่จำนวนที่มันเยอะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันในจำนวนที่แบบว่าอาวุธเงาเนี่ยมันต้องใช้แบบหลักเลเวลสี่ หกสิบ อันใช่ไหมอย่างของผมเนี่ยผมใช้ขวาน หกสิบ อันนะครับ อัพเพื่ออัพสี่ไปห้านะครับแล้วก็ใช้เอ่อโล่นะครับสามสิบ อันนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับโล่เนี่ยถ้าเกิดว่าผมมาเทียบเนี่ยราคาเอ่ออันล่าสุดที่ขายไปนะครับสิบ อันนะครับอันละ สองพันเก้าร้อยสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมมาซื้อที่เลเวลสองเนี่ยสามอันนะครับมันจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับเห็นไหมว่าตรงเนี้ยนะครับมันจะมีตัวที่มันคุ้มกว่านะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าคุณต้องดูด้วยนะครับว่าราคาที่คุณซื้อที่เลเวลสองเนี่ยมันเป็นอันละเท่าไหร่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นพวกที่เล่นอาชีพมือเดียวนะครับการซื้อที่สองขีดนะครับแล้วเอามาคูณคำนวณต่อสามชิ้นกับหนึ่งชิ้นที่เลเวลสามเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับซึ่งมันจะคุ้มกว่ามากนะครับที่สองขีดนะครับแต่สองมือเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ของผมเนี่ยที่เป็นมือเดียวเนี่ยโล่กับขวานเนี่ยนะครับของอาชีพพ่อค้าเนี่ยซื้อสองขีดที่ถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ยนะครับมันจะมีส่วนใหญ่เนี่ยผมจะซื้อที่ราคาประมาณเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับมันยังมันยังคุ้มอยู่นะครับมันเรียกว่า มันยังไม่เกิน limit ของเรามากเกินไปนะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาทำอาวุธเงาอ่าโอเคนะครับวันนี้ผมซื้อของมาทำครบหมดละ คือ <laughs> ตื่นเต้นว่ะคือถ้าเกิดว่ามันเป็น rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วประเด็นคือตัวผมอะมันต้องทำอาวุธเงานะครับมันถึงจะทำอะไรต่อไปได้นะครับแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างแย่ที่สุดก็ควรจะเป็นสามติดหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่านับจากอัปเกรดคือจริงๆอ่ะนับอัปเกรดแบบแย่ๆก็คือสามติดหนึ่งแต่มันควรจะเป็น rate สองติดหนึ่งแล้วผมกดไปแล้วนะครับหลายครั้งแล้ว มันไม่ติดคือครั้งเนี้ยมันไม่ติดก็ เอามากดเลยแล้วกันหนึ่ง สอง สามห้ามา เชี่ยไม่ติด โอ้ย เจ็บ เจ็บปวดรวดร้าว เออแต่ว่าก็ต้องมันก็ต้องกดอ่ะคือเอาจริงๆนะก็เรียกว่าถ้าไม่ทำนะครับตัวผมอ่ะมันมันต้องหาค่าเฮดมาทดมาแทนแล้วนะครับคือตอนนี้ใช้ skill ได้ที่เลเวลสิบ แล้วมันต้องทำอันเนี้ยเอาสองอันเนี้ยออกนะครับซึ่งมันก็ต้องมาจากอาวุธเงานะครับที่มันเป็นอาวุธเงาห้านะครับให้มันได้ เยอะกว่านี้นะครับ ตรงนี้จะได้เปลี่ยนเป็น strength ไง แล้วเราก็เอา haste มาแทนนะครับ แล้วก็จะได้ใช้ skill ที่เลเวลเดิมที่เลเวลสิบนะครับ แล้วพอต่อไปเนี่ยก็ต้องมาเอานี้ออกนะครับ ก็คือหามาจากอาวุธเงานะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ก็เป็น refine อะไรเงี้ย แล้วประเด็นคืออาวุธเงาแม่งก็เนี่ย กดไม่ติดนะครับ กดยังไงก็กดไม่ติดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า ก็ ก็คือไม่จริงแหละนะครับ อ่ะโอเค ก็อยากให้ช่วยกันแชร์นะครับ แล้วก็เหมือนว่าเป็นเสียงให้เขามาแบบมาปรับสักทีนะครับ ให้การการันตีอาวุธเงาเนี่ยมาสักทีนะครับ ไม่งั้นนะกดกันถึงเป็นสิบคลิกแน่นอนนะครับ แบบไม่จบไม่สิ้นนะครับ แล้วก็ให้ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ว่าใครเนี่ยที่แบบกดอาวุธเงามาจากสี่ขึ้นห้าหรือสามขึ้นสี่ก็แล้วแต่นะครับ กดกันมากี่คลิกแล้วนะครับ ที่ไม่ติดนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เขาจะได้เห็นทักทีว่าควรเอาการันตีเข้ามาได้แล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันทุเรศมากเกินไปนะครับ ที่เขียนว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ช่วยๆกันนะครับ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย